วันนี้เรามาดูกันว่า 3 เหตุผลหลักที่ทำไม Mitsubishi Pajero ถึงได้รับการนิยมอยู่ตลอดเวลา สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิวรถสวยๆ เข้าใหม่ by โค้ชนุคนเดิมครับผม วันนี้เป็น Pajero Sport GT Premium Auto 4 Wheel 2015 วันนี้เรามาดูกันว่า 3 เหตุผลหลักที่ทำไม Mitsubishi Pajero ถึงได้รับการนิยมอยู่ตลอดเวลานะฮะวันนี้รีวิวแบบมีเหตุมีผลนะครับผมเพราะทุกอย่างต้องชัดเจนและตรงไปตรงมาครับผม ข้อที่ 1 นะครับ คุ้มค่าในเรื่องของราคา นะครับผมกับรถ generation เดียวกันนะฮะน้องเขาถูกกว่าในราคาตลาดเขาถูกกว่าเกือบ 200,000 150,000 ถึง 200,000 แล้วแต่การเปรียบเทียบระหว่างต่อค่าย แต่ด้วยออปชันเขาไม่ได้หนีนะนี่คือความคุ้มค่าข้อหนึ่งข้อที่ 2 สมรรถนะเขาไม่ธรรมดานะครับเนื่องจากตระกูลรถปาเจโร่เนี่ยถูกนำไปแข่งในปารีสดาก้าก็คือแรลลี่อาร์ตนะครับเขาเลือกใช้เจ้าปาเจโร่ไปแข่ง เพราะฉะนั้นสมรรถนะเขาต้องได้ เพราะขับลุยทะเลทรายมันต้องได้ ถ้าไม่งั้น มันไม่ถูกคัดเลือกไปแน่ ข้อที่ 3 ด้วยทรงที่ดุดันขนาดนี้ แต่ภายในสะดวกสบายนะฮะ ออปชั่นครบถ้วนนะครับ ทีวี 2 จอ เบาะปรับไฟฟ้า 2 ข้างนะฮะ 8 ทิศทางนะฮะ ไม่ใช่ปรับแบบว่าแค่รู้ว่ามีไฟฟ้า ถุงลม 7 ใบนะฮะ ระบบเกียร์ Paddle Shift 8 speed ทุกอย่างครบถ้วนในรถคันนี้อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าในความครบถ้วนในความคุ้มค่า 3 ข้อ รถคันนี้เป็นยังไงบ้าง คันนี้ค่อนข้างติดเดิมๆผมใช้คำว่าติดเดิมๆนะครับ เพราะเนื่องจากเจ้าของเก่าดูแลดีมากเข้าสู่ตรงเวลานะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปปรับแต่งหรือปรับเปลี่ยน ตัวรถเลยนะฮะ รักษาความเดิมๆไว้ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกโครเมียมอุปกรณ์ตกแต่งที่ได้จากโรงงานเนี่ยเขาได้เดิมๆมาหมดเลย โลโก้เรดาร์แล้วก็ จะเป็นตัว เรดาร์ที่คำนวณระยะนะฮะระยะกันชนนะครับ ระยะกันชนก็คือระยะที่ปลอดภัยอ่ะที่ไม่ควรจี้อ่ะ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยที่เขาใช้ประกอบกันเนี่ย ตัวนี้จะครบถ้วน เพราะว่าเป็นตัว GT Premium นะฮะล้อยางเป็นล้อลายเดิมโรงงานเลยนะฮะล้อรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าแข็งแกร่งมาก บางคนไม่รู้ไปเปลี่ยนเป็นล้อแบบมีออฟนะครับเวลาตกหลุมเนี่ยมันจะคดง่าย แต่ถ้าล้อของเดิมโรงงานเนี่ยขอบมันจะเสมอ ทีนี้ก้านมันจะดูเรียวยาวสุดเลย ความแข็งแรงมันอยู่ที่ขอบนอกนี่เลย ตกหลุมตกอะไรเนี่ยมันจะถ้าไม่หนักจริงๆนะไม่ค่อยมีเรื่องของการดุ้งหรือแตก ถ้าเราไปดูตามร้านล้อเนี่ยเราจะเห็นว่าล้อรุ่นพวกนี้จะไม่มีคดด้านนอก เพราะแข็งมาก นะส่วนใหญ่จะคดด้านในนะฮะ ยางก็ยังสภาพเต็มๆอยู่นะครับมาดูด้านในกันต่อ กุญแจเราก็ได้ระบบ smart key นะครับผมโอเค แต่เนื่องด้วยคนรีวิวไม่ค่อย smart เท่าไหร่ <laughs> เลยกดหลายที่เลยก็จะเปิด ขำๆนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับไม่พูดไม่ได้ต้องพูดทุกคันนะครับโครเมียมครบ เตือนกันทุกครั้งไปนะครับในกรณีปาเจโร่และตระกูลไททันนะครับผมพวกนี้ใช้ body เดียวกันก็คือว่า อันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้เป็นกระดาษสติกเกอร์กระดาษเลยไม่ใช่ฟอยล์นะฮะการล้างรถก็ดีนะครับพวกนี้จะเปื่อยยุ่ยง่าย ประโยชน์มีคือสามารถสแกนบาร์โค้ดบอกเลขคัสซีได้ทันทีเลย มาดูโครงสร้างกันเลย คันนี้ตรวจแล้วได้เกรด A นะครับจากเว็บไซต์อันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับตรวจสภาพรถแล้วได้เกรด A อันนี้ผมจะให้ดูโครงสร้างคร่าวๆนะครับเนี่ยที่เมื่อกี้บอก ครบๆกันเลยเบาะ ปรับไฟฟ้าแบบทิศทางได้คู่หน้าเลยนะไม่ใช่ได้แค่คนขับนะครับ ขึ้นข้างในกันหน่อยผมยังติดเรื่องเหมือนเดิมนะครับ อันเนี้ย จะเป็นบ่งบอกว่าตัวจริงรีวิวนะถ้าคนนุตัวปลอมเนี่ยจะไม่อ้าหุบอย่างเดียวนะครับผม คันนี้อีกแล้วจะอ้าไปทำไมเยอะแยะจอเป็น touch screen นะครับแอร์เป็นดิจิตอลปรับแยกทิศทางนี่นะครับที่เราคุยเรื่องเรดาร์เมื่อกี้นี่ มันจะเป็นการเตือนระยะที่ว่าห้ามจี้เกินไปกันชนเนี่ย ตัวนี้นะฮะถ้าเรารำคาญเราก็ปิดซะแต่โดยมากมันไม่ได้สร้างความรำคาญสักเท่าไหร่มันจะเป็นเสียงเตือนธรรมดา นะครับผม เกียร์เป็น paddle shift 8 speed นะครับผมมีโหมด8 speed แล้วก็เรื่อง 4 wheel 4 wheel มาดูกันหน่อย คันนี้ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้า 4 wheel 2H ก็คือขับ2นะครับ 4H คือขับ 4 แบบความเร็วสูงได้ 4 High นั่นเองช่วง 2H เปลี่ยนไป 4H เปลี่ยนได้เลย Shift on the fly นะครับคำว่า Shift on the fly คือขับเนี่ยเปลี่ยนได้เลยแต่ความเร็วไม่ควรเกิน 80 นะ60 70 80 เนี่ยเปลี่ยนได้ทันทีเลย ส่วนขับ 4 แบบที่ต้องตะกุยเยอะๆ ใช้น้ำหนักเพลาหน้าเยอะๆเนี่ยก็คือ 4L นะครับผมนี่ต้องกดแล้วเปลี่ยนนะครับคันนี้อันนี้ต้องจอดรถเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ความเร็วที่ใช้ไม่ควรเกิน 30นะพวกนี้ก็คือเราไปลุยโคลนทางชันมากๆ หรือว่าลงเขาที่มันลาดมากๆเนี่ยอันเนี้ยพวกนี้ต้องใช้ขาไอเกียร์พวกนี้นะครับผมแล้วก็ จะมีเรื่องของช่วยขับช่วงเวลาน้ำท่วมนะฮะอันนี้ที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมา คันนี้จะมี blind spot blind spot ก็คือรถมาข้างๆ แล้วมันจะขึ้นที่เป็นไฟที่กระจกว่าเตือนว่าเริ่มอันตรายแล้วนะ เป็นไฟสีส้มๆ ให้ระวังนะครับผม แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์รอบรอบด้านหลังนะครับผม อันนี้จะใช้ร่วมกับ blind spot ปรับแอร์แยกเพดานก็คือช่วงด้านหลังนะครับ Cruise Control มีรายงานผลเกี่ยวกับพวกการขับขี่นะฮะ เป็น message ที่ช่วยผนวกในเรื่องของการเข้าสู่นะฮะเราสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับผม สื่อ Entertainment ก็ปรับทางด้านซ้ายนะครับผม ไฟส่องสว่างภายในก็ครบถ้วนนะครับผมซองแว่นมีนะครับ แล้วก็ถุงลม7ใบนะครับมีซ่อนตรงนี้อีก1ใบเสา2คนขับคู่หน้า2แล้วก็ที่เบาะอีก2นะฮะ เรามาดูเครื่อง ช่วงตอนข้างหลังกันเลย ได้พุชสตาร์ทนะครับผม
และกุญแจรถคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าหรูหราและหมาเห่ามากนะครับผมโอเคคันนี้ซื้อแค่กุญแจ ซื้อในราคานี้ได้แค่กุญแจไปนี่ก็คุ้มค่านะฮะอันนี้มาจากดูไบนะฮะ รู้สึกว่าเคสอันนี้น่าจะมีประมาณสัก1.8 ล้านนะครับ <laughs> ดูด้านหลังกันต่อ
ขำๆนะครับ การรีวิวรถที่ดีต้องอย่าซีเรียสนะครับผมเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีสาระใส่บันเทิงไปเยอะหน่อย โอเคโครงสร้างสวยนะครับ โครงสร้างสวยๆกันเลย น้ำตาลนี่มันเป็นน้ำตาลที่สวยนะผมว่ามันเป็นน้ำตาลที่ดูหรูดูแพงนะฮะ มันจะไม่ใช่แบบดูแก่ สปอร์ตก็ได้แต่งก็ขึ้นนะสีประมาณเนี้ยเบาะพับ 40-60 เนาะโอเคนี่คือการ step พับเบาะนะครับผมมันจะสามารถพับนอนราบได้เลยนะฮะ โอเคจอบนมีนะจอบนมี แชสซี อันนี้เตือนกันนะครับเตือนกัน เลขแชสซีของตระกูลมิตซูบิชินะฮะไททันก็ดีปาเจโร่ให้ระวังนะครับเพราะเนื่องโดยจาก ป้ายแดงโรงงานจากห้างเนี่ยเขามีการตอก อักษรตัวด้านหน้าเนี่ย จางมากนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า รถที่อยู่ในโซนน้ำเค็มน้ำกร่อยเนี่ยมีโอกาสผุจนเลขคัสซีชำรุดขนส่งจะตีเป็นเลขคัสซีชำรุดเลยนะถ้าตัวหนังสือหายไปหรือเลือนลางเกินไปจนไม่สามารถลอกได้แต่คันนี้สวยๆครับ เพราะเป็นรถใช้ภาคกลางนะครับผม สัญลักษณ์ 4 wheel drive นะครับผมอันนี้โรงงานส่วนมากถ้ารถมีอุบัติเหตุทำสีมาพวกนี้จะไม่อยู่แล้ว และจะซื้อมาแปะใหม่ก็ไม่ได้นะครับผมเซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยกี่ตัวเนี่ย1 2โอ้ผมพูดผิดด้วยเซ็นเซอร์ด้านท้ายนี่6เลยนะ2 4 6 6ตัว นะท้ายสวยๆเลยซีลตะเข็บสวยๆน็อตกระโปรงท้ายไม่มีถอดนะครับไม่มีถอด เบาะหลังพับได้ ฟึบโอเคประมาณนี้นะ คันนี้ยางอะไรมาดูกันยางอะไรเนี่ย ยังไม่เคยใช้เลยพอด้วยเจ้าของเนี่ยเป็นคนดูแลรถตลอดเวลานะครับผมยางเนี่ยประมาณสัก 30,000 กว่าโลเขาเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นมันจึงยังไม่เกิดเหตุการณ์บวมแตกปะเปลี่ยนอะไรเงี้ยทันทีนะฮะ โอเคต่อด้านนี้กันต่อนะครับ หลังซ้ายสวยๆงดงามนะครับผมประตูเดิมๆมาดูอาร์คโครงสร้างสวยสดงดงามครับผม นะฮะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เราภาคภูมิใจนำเสนอนะครับด้วยโครงสร้างที่สวยงามมากๆนี่ที่บอกไว้เบาะไฟฟ้าด้านซ้ายนะครับ แล้วพอได้ซื้อกับเจ้าของตัวจริงที่ ดูแลรถดีๆเนี่ย มันรีวิวแล้วมันสบายใจบอกเพื่อนแล้วมันบอกเต็มปาก นะฮะมันกล้า warranty การใช้งานนะฮะ และแถมเดี๋ยวนี้เรามี บริษัทที่ร่วมกับเรานะครับผม warranty เรื่อง เครื่องเกียร์ด้วยเรายิ่งขายแบบสบายใจ มาดูกันต่อ โครงสร้างภายในห้องเครื่องนะครับผมซึ่งไม่เปิดก็รู้อยู่แล้วว่าสวยแน่นอน แต่ก็ต้องเปิดครับ เรื่องห้องเครื่องเนี่ยสวยแน่นอนอยู่แล้วผมจะให้ฟังเสียงเครื่อง เป็นไงครับ นิ่มไหมครับ เครื่องเดินเรียบๆนิ่มๆกันอย่างนี้กันไปเลยนะ เครื่องตัวนี้มันอึดและทนมากนะครับผมแล้วก็เรื่องปัญหาไม่ค่อยมี นะฮะ การ after service ของรถรุ่นนี้ผมจะไม่ค่อยเจอเรื่องเครื่องสักเท่าไหร่เพราะด้วยความที่เขาออกแบบมาดีแล้วก็ดูแลรักษาง่ายใช้งานทนทานนะครับผม ไม่งั้นคงไปลุยปารีสดาก้าไม่ได้นะฮะ สวยๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ให้คะแนนห้องเครื่องกันหน่อย หน้าเดิมๆเนาะ อุ้ยน็อตกระโปรงยังไม่เคยถอดเลย อันนี้แปลไม่เคยเก็บสี สะเก็ดหินฝากระโปรงด้วยนะ เพราะไม่เคยถอดไปทำสีเลย ถือว่าสวยจัดนะฮะห้องเครื่องผมให้10เต็มไปเลยดีกว่า สำหรับรถใช้งานประมาณแสนกว่าโลนะฮะถ้าแล้วรักษาได้แบบนี้ผมให้10เต็มเลย ด้วยความที่อายุของเขาไม่ใช่รถอยู่ใน generation ที่ไม่เกิน3ไม่เกิน5ปีอันนี้รถไปแตะ7ปีแล้ว 7-8 ปีแล้วได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยม2โป้เลย มาตั้งราคากัน รถ PPV ที่คุ้มค่าขนาดนี้เอาไปเลยเลขมงคล 789 ครับผมราคาเลขมังกรกันไปเลยสำหรับแฟนๆที่สนใจแต่ไม่สะดวกมาดูเหมือนเดิมครับ LINE แอดมาวิดีโอคอลดูรถมีน้องแอดมินดูแลตลอดเวลานะครับผมได้เห็นสภาพ real ๆเจาะลึกกว่ารีวิวอีกนะครับท่านจะได้ดูทุกซอกทุกมุมที่ท่านต้องการนะครับผมส่วนเรื่องของการจัดไฟแนนซ์คันนี้จัดได้เกินเพราะว่าเราตั้งราคาไม่แพงลูกค้ามีประวัติและก็มีเล่มทะเบียนรถคันเก่าอยู่นะฮะสามารถอนุมัติภายในวันได้เลยอันนี้ข่าวใหม่นะประกันเครื่องเกียร์มีเนาะ2ปี 20,000 โลครับผมอ๋อเรื่องผ่อนสบายๆครับหมื่นกลางๆ 15,000 16,000 โดยประมาณแล้วแต่ความสั้นยาวของปีที่เราจัดนะครับผมคิดว่าคลิปนี้ท่านจะได้รับสาระไม่มากก็น้อยนะฮะจากการเปิดหัวคลิปไปว่า3ความคุ้มค่าของปาเจโร่มีอะไรบ้างผมได้บอกครบถ้วนหมดแล้วนะฮะแล้วก็แฟนเพจของเรานะครับ Facebook 95 Autocar ช่องทางการดูรีวิวก็ 95 Autocar Channel YouTube นะฮะ TikTok เราก็มีแล้วนะครับผมคลิปสั้นอะไรเรามีให้ท่านได้ รับสื่อของรถแต่ละคันในทุกๆช่องทางนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ตลาดไอคาสยามนะฮะถนนกาญจนาภิเษกช่วงก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคนะครับถ้ามาจากทางบางบัวทอง เลยตัดใหม่ผ่านนกพุทธมณฑลสาย4มานิดเดียวนะครับจะเจอตลาดไอคาสยามเลี้ยวเข้ามาจะเจอร้าน 95 Autocar ครับผม ส่วนท่านใดที่อยากโทรศัพท์คุยกับผมโดยตรง 096-329-5395 ผมยินดีบริการ 28 ชั่วโมงต่อวันครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม